ขอเจริญพรญาติมิตรทุกๆท่านนะครับผม ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งฝั่งลาวเขาก็ดีฝั่งไทยเขาก็ดีนะครับฝั่งต่างประเทศ ทั้งทั่วโลกนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อาตมาก็จะ พาพี่น้องไปเลาะเบิง พี่น้องเพิ่นตากข้าวที่แถวบริเวณวัดนะครับพี่น้องครับผม อยากจะไปสอบถามพี่น้องว่าปีนี้เป็นยังไงนะครับผมผลการ เก็บเกี่ยว ข้าวนะครับพี่น้องครับกับปีกายนี่มีผลแตกต่างกันยังบ่ก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบพี่น้องนะครับผมที่เพิ่นมาตากข้าวในบริเวณวัดนะครับพี่น้องครับผมอาตมาจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับชาวบ้านงิ้วงามตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ได้มาตากข้าวอยู่ที่วัดงิ้วงามนะครับพี่น้องครับผมก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากพี่น้องกด ติดตามนะครับพี่น้องครับกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาตมาด้วยครับพี่น้องครับผมก็ไปรับชมพร้อมกันได้จะ เจริญพร ครับผมพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นชาวบ้านบ้านน้ำมนต์นะครับพี่น้องบ้านน้ำมนต์เพิ่นมาซอยกันเก็บข้าวนะครับพี่น้องครับรู้สึกว่าฟ้าจะฝนจะครึมๆนะครับ ผมรู้ตัวว่าจะมีฝนอยู่เล็กน้อยนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็ได้มาซอยกัน เก็บข้าวนะครับพี่น้องครับที่อยู่บ้านงิ้วงามตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ปีนี้ก็ปีกายเป็นจังได
ใครก็พี่กายอยู่หรอก
ใครก็ปีกายอยู่ดอกเป็นบ่โอ้สาธุสาธุ
พี่กายมันแห้งแล้งเนาะ
แต่ว่าราคาว่าปันไหนผลักดันรัฐบาลเนี่ย ราคารถเกี่ยวค่ารถ
เดี๋ยวนี้ก็ร้องไห้เลยเดี๋ยวนี้ก็ร้องไห้
ไถ กิน ทางนี้ บ่นักที่ตู้นี่ วัดก็ซอยวัด
อันนี้พี่น้องมันก็ตากข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ จะได้เตรียมเก็บ
โอ้เหี้ยวันนะ
มุ้งเขียวผ้าเขียวไว้แต่ใส่ในปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปนะครับผม สิ้นสุดการตากข้าวเก็บขึ้นยุ้งขึ้นช้าง นะครับพี่น้องครับ ครับอันนี้ก็เป็นข้าวไทยพี่น้องบ้านงิ้วงามนะครับผมตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยนะครับ เพิ่นกำลังเพิ่งเอาขึ้นมานะครับผม เพิ่งตากยังบ่ทันแห้งนะครับ เพิ่นก็ย้านฝนตกก็เลย เอาผ้ายางปกไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ แต่ตอนมื้ออื่นเช้านะครับผมมันก็จะมา สะออกนะครับผมพี่น้องครับมาขยายออกตากแดดอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับก่อนจะ เก็บใส่กระสอบขึ้นเล้าขึ้นช้างต่อไปนะครับพี่น้องครับ
บัณฑิตป้ายแดงเขาว่า
เอาเขาได้มายังถึงมือแล้วมีรถมาอีกแล้ว เที่ยง
บ่พอก็เอาเครื่องเนื้อสิ
สอบไปไอ้
เขาเฮ็ดจังซั่นเด้
สอบอยู่ไสเฮ้ยอยู่ร้านข่อยกับมีมาฮอดบ่มีแล้วเฮือนอื่นสั่นมาสนอก ข่อยก็บอกไปสั่นเนาะแต่มันมีเดี๋ยวผู้เพิ่นหมดจะใครเขา
ครับเห็นบ่ พระเอกเขาใส่ตัว
เขามันบ่
เขานี่ครับพี่ไก่นี่เป็นจังได
เขาปีนี้ว่ามันไข่กว่าปีไก่
อ๋อ
แต่ว่ามันยากน้ำรถเกี่ยวอังกับตัว
คิวรถเกี่ยวอยากบ่มีบ่ค่อยมีปานใดมันอังบ่
แม่น มันอังมันนัดเขาเดี๋ยวมันกับตัวเขา
อืม
มันก็ไปบ่องไม่
อ่า
ว่าของพ่อใหญ่เพียงสิได้เกี่ยวอยู่มื้อนี้จักสิแม่นบ่แม่น
เออ
ผมสิขึ้นเมื่อก่อนผมอยากเข้าเดี๋ยวมันแต่เช้าๆพุ่น
สาธุสาธุ
นี่นะกองทั้งนี้
เอาแต่ยังกองไหนวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเราผมจะไปเด้อ ครับผม ครับ
พอรอมาว่าอีก15 นาทีฝนสิมาหอดบ้านน้ำมุน ก็ได้ย่านฝนตกทางเขาก็ได้กู้
บ่พอรอมาหลายๆบ่
เออ
เพิ่นมาจะไส
เพิ่นมาเบิ่ง
อ่อนไหม ไปอันงานจ้ะ ไปงานศพเพิ่นเนี่ยจ้ะไปสวดเขาก็มา โอเคมาเลยครับผม โอ้จูเต็มที่เลยครับผมพี่น้องครับนี่ก็เป็นพี่น้องบ้านอยู่งามครับผมเพิ่นได้แก่ขึ้นไป จะแก่ไปใส่เหล้าใส่ช้างแล้วนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องผม อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศชาวบ้านบ้านอยู่งามนะครับพี่น้องครับตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เพิ่นได้มาตากเขาไว้อยู่เดินวัดนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องบางส่วนนะครับผม บางท่านเพิ่นก็ได้เก็บกู้ซอยกันเอาขึ้นเล่าขึ้นช้างแล้วนะครับพี่น้องครับ บางท่านก็กำลังได้เกี่ยวนะครับพี่น้องผม
โอ้ยมันตกค่อยๆก็เป็นเรื่องเด้
อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมเพิ่นมาตรวจความเรียบร้อยนะครับผม สาธุจ้าสาธุสาธุสาธุ สุดท้ายนี้ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ครับผมท่านใดเข้ามารับชมก็ ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเจอกันคลิปหน้าจ้ะเจริญพร